ปัญหามลพิษทางอากาศโดยเฉพาะในช่วงที่พบค่าฝุ่นละออง PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่ จนอยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และรายงานค่าฝุ่นให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแม้ว่าบางพื้นที่ค่าฝุ่นลดลงต่อเนื่อง และมีแนวโน้มคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดี เนื่องจากสภาพอากาศเปิดมากขึ้น แต่ยังมีบางจังหวัดในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีความเสี่ยงค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีส้มและสีแดง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้ผนึกความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อย่างเข้มงวด เพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายลง โดยนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปล่อยขบวนรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พร้อมกล่าวว่าจากการคาดการณ์ในปีนี้สถานการณ์ฝุ่นละอองมีแนวโน้มสูงกว่าปีที่ผ่านมา จึงจำเป็นต้องขับเคลื่อนแผนเผชิญเหตุ ภายใต้กรอบกฎหมาย และแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ โดยมีการจัดทำข้อมูลพื้นที่เฝ้าระวัง การเกิดจุดความร้อนสะสมหรือฮอตสปอตในระดับตำบลหมู่บ้าน เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการวางแผนปฏิบัติการ และเน้นย้ำเรื่องการป้องกันและลดการเกิดมลพิษจากแหล่งกำเนิดต่างๆ
จากนี้ไปจะเข้าสู่ความแห้งแล้งของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ดังนั้นก็ขอฝากให้ทุกๆหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของภาคฝ่ายปกครองนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการในการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับในระดับท้องที่นะครับการทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อป้องกันการเผานะครับในแต่ละห้วงเวลาต้องเรียนว่าเราไม่ได้ห้ามเผานะครับการเผาไหม้ในที่โล่งนั้นสามารถทำได้แต่ต้องขอให้ประสานงานกับหน่วยงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถึงสภาพอากาศถึงความเป็นไปได้ในการที่จะทำให้ฝุ่นควันนั้นแพร่กระจายออกไปไม่สะสมตัวอยู่
และเพื่อสนับสนุนภารกิจควบคุมไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือ 17 จังหวัด กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ปฏิบัติการบินอากาศยานปีกหมุน KA-32 เพื่อลดผลกระทบดังกล่าว โดยนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่าปภ.ได้ร่วมกับกองทัพบกสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 2 ลำ พร้อมด้วยกำลังพลและชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต เข้าประจำการณที่ตั้งส่วนหน้าค่ายทหารเสือพระองค์ดำ จังหวัดเชียงใหม่ และค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก พร้อมเตรียมเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัย เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการแก้ไขไฟป่า รถบรรทุกน้ำช่วยดับเพลิง 10,000 ลิตร และชุดเครื่องจักรกลด้านไฟป่า เข้าปฏิบัติการสนับสนุนพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่า เพื่อให้การแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่เป็นไปด้วยความรวดเร็ว ฝุ่นละออง PM 2.5 นอกจากก่อมลพิษแล้ว ยังส่งผลอันตรายต่อดวงตาด้วย โดยนายแพทย์วีรวุฒิ อิ่มสำราญ รองอธิบดีกรมการแพทย์เตือนว่า ผลกระทบจากฝุ่นละออง PM 2.5 อาจรุนแรงถึงขั้นเยื่อบุตาและกระจกตาอักเสบได้ จึงขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นควันหนาแน่น งดกิจกรรมนอกบ้าน หากค่า PM 2.5 อยู่ในระดับสีแดงขึ้นไป ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน